ทหารเงาวิญญาณถูกกำจัดแล้ว โจมตีเต็มกำลัง แย่แล้ว เมื่อกี้มันแค่เหยื่อล่อ นี่คือกองทัพของจริง ทั้งเป่ยล่าง เซียนเป่ยปีปีล่าง เซียปีล่างป้องกันพวกมันไว้ รับทราบ กำปั้นทะยาน สถานปฐพี มันอะไรกัน โจมตีทีเดียวทำลายสองกองทัพองครักษ์หมาป่าที่มีนับล้านได้ทันทีหรือว่า เจ้านั่น เจ้านั่นคนเดียวก็เทียบกับกองทัพนับล้านแล้ว ให้พันธมิตรเทียนหยูส่งคนไปจัดการกับชายคนนั้นซะ ไม่งั้นศึกครั้งนี้เราสู้ไม่ได้แน่ ขอรับ กันพวกมันไว้ กัน กันได้ก็ลองดู ไม่คิดเลยว่ากองทัพซูกูที่ลือกัน ที่เหลือกันแค่หัวหน้าไม่กี่หกแสนคนจะทรงพลังขนาดนี้ ฝากกองทัพหมาป่าเหล็กที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดมาได้ขนาดนี้ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปตูกูเฟิงมันได้ฝ่าไปถึงฐานบัญชาการแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงที่ลอยฟ้าอยู่ตรงนั้น สัตว์ประหลาดชัดๆ เจ้าอีกแล้วรึ ล่าสุดก็อุตส่าห์ยอมปล่อยเจ้าไปแต่กลับเสนอหน้ามาให้ข้าอีกอีกรอบงั้นรึ ตูกูซางตงที่ข้ากล้าเสนอหน้ามาก็เพราะข้าเตรียมตัวมาดีแล้วไงล่ะ ดูซิว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นใคร เจ้าจำได้ไหม ตาแก่แปลกหน้าสองคน ข้าไม่รู้จักได้ยังไง อ่า ก็คนแบบนั้น สามร้อยปีก่อนเราต่อสู้กันจนบ้าคลั่ง จนอยากจะหาผู้ชนะ และต่อมาเจ้าก็ได้กลายเป็นผู้พิทักษ์มังกรถึงสามร้อยปี แต่กลับจำพวกเราไม่ได้ซะแล้ว สามร้อยปีก่อนพวกเจ้าเคยสู้กับข้าเหรอ ช้าก่อนเดี๋ยวนะ คนส่วนใหญ่ที่ได้สู้กับข้า มักจะถูกข้าฆ่าไปหมด และพวกเจ้ารอดมาได้ยังไง ฮึ่ม สองคนนี้รึ บางทีเจ้าอาจจะจำไม่ได้ งั้นข้าจะบอกให้เอง พวกมันเคยร่วมมือกับข้าเข้าสู้กับเจ้า แต่พวกมันกลัวตายเลยแกล้งตาย แอบหนีหดหัว เอาชีวิตรอดมาได้ไงล่ะ พวกมันคือปรมาจารย์สามภพสวรรค์และภพโลก เอ่อ กุยหวัง ตอนนั้นเราฝึกยุทธสามประสานยังไม่เข้าที่หากเราเร่งรีบใช้มัน อาจจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดี พวกข้าจึงใช้วรยุทธ์ลมหายใจในการซ่อนตัวและหลบหนีจากเจ้าปีศาจน้อยนั่น ใช่ พวกแกหนีไปแล้วข้า พวกแกหนีไปและข้าละ เจ้าต่างหาก เจ้าต่างจากพวกข้า เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์และเที่ยงตรง หากพวกข้าเสนอเจ้า เจ้าคง เจ้า เจ้าต้องเรื่องการหลบหนี เกรงว่าเจ้าไม่เห็นด้วย ผลอาจจะขัดขวางพวกเราแทน เฮ้อเฮ้อ ไม่ใช่ไม่บอกข้า แต่พวกเจ้า แต่พวกแกใช้ข้าเลยต่างหากแหละ หลังจากคิดว่าพวกแกทั้งสองตายไปแล้ว ข้าก็ต้องต่อสู้อยู่ลำพังด้วยความสิ้นหวังและต้องเข้ารับหมัดกูซานตงถึงสิบหมัด ทำให้สภาพของข้าต้องมาเป็นแบบนี้ ก็ไม่ใช่จะคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิง แล้วมันต่างอะไรจากพวกข้า เพราะการต่อสู้กับกูซานตงในครั้งนั้น ก็ทำให้จิตวิญญาณของพวกข้าเสียหายหนัก จนไม่อาจก้าวเข้าสู่ขั้นวิญญาณได้ตลอดชีวิต และมีแต่ร่างกายที่ต้องแห้งเหือดไปตามกาลเวลา แต่พวกเจ้าก็ยังเป็นมนุษย์อยู่แล้วข้าล่ะ อะไรกัน ข้าให้พวกเจ้ามาสู้ ไม่ใช่มาทะเลาะกัน พวกเจ้ามัวแต่ทะเลาะกันแบบนี้ ข้าจะเรียกเจ้ามาทำไม ข้าต้องคอยกินวิญญาณผู้อื่นเพื่อประทังชีวิต ต้องสร้างกองทัพวิญญาณและกลายเป็นสัตว์ประหลาด ฮ่า ข้านึกออกแล้ว พวกเจ้านี่เอง เจ้าสองคนที่ข้าจะอยากจะเชือดที่สุด แต่แต่กลับไม่ตาย ตอนนั้นพวกแกรอดไปได้เพราะแกกลัวตายสินะ หมายความว่าพวกแกแกหลอกลวงข้า ไอ้สารเลว ไอ้สามสารเลวขี้โกหกเอ้ย พบสวรรค์พบโลก พวกเราเลิกบาดหมางกันไปก่อน พวกเรามา พวกเรายังมีภารกิจที่ต้องทำ ถึงเวลาที่เราจะปิดบัญชีแค้นสามร้อยปีกับเจ้ากูซานตงแล้ว ก็ดี เพราะข้า เพราะพวกข้าก็สำเร็จวรยุทธ์สามประสาน วรยุทธ์ประสานแล้ว เจ้าเด็กนี่นี่เหมาะที่เหมาะเลยที่จะทีเดียวที่จะใช้มันทดลองและจัดการความแค้นเมื่อสามร้อยปีก่อนด้วย สามร้อยปีก่อน พวกเจ้าแพ้ข้า สามร้อยปีผ่านมาพวกเจ้าก็ต้องแพ้อีก